สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Pokemon Trading Card Game Pocket กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิด ซอง Shining Reverie ที่ผมเปิดมาแล้วไม่ได้ลูคาริโอสักทีนะ เห็นไหมครับ point ผม 495 แล้ว แล้ววันนี้ผมจะให้มันครบ 500 ถ้าซองนี้ผมไม่ได้ ผมจะซื้อแล้วนะ เพราะว่าเนี่ย ใช้เวลายาวนานมากเลยผมอะ ไปมันหลุดไปหลายซองแล้วอะแต่ผมก็ยังไม่ได้สักทีครับ ผมก็ต้องมากลับมาเปิดเพราะใบสุดท้ายที่ผมจะครบเซตเนี่ยมันคือใบเนี้ย อ่ะ อุ้ยใบนี้มันซองพลิกกลับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะอุ้ยซองพลิกกลับสองซอง เอาซองไหนดี ซ้ายหรือขวาดี เอาซองนี้แล้วกัน ขอให้ได้ ถ้าได้นี่ฮาเลยนะ เป็นคอนเทนต์เลยนะเนี่ย ถ้าไม่ได้ก็ปกติครับ โอเคไม่ได้ครับ พอเราไม่ได้เราก็ไปซื้อได้อย่างสบายใจใช่ไหมแต่ถ้ามันได้ขึ้นมานี่ฮาเลยนะ อ่ะ ซื้อของดีกว่า ขาดอยู่ใบเดียวเนี่ย ใครจะคิดว่าผมต้องเดินทางมายาวนานขนาดนี้เนี่ย เหนื่อยเหลือเกินกว่าจะได้ใบนี้มา ครบแล้ว เย้ คอมพลีทแล้วเห็นไหมครับ โอ้กว่าจะครบ ไอใบล่างๆผมไม่ได้เก็บหรอก แต่ว่าแบบเนี่ยกว่าผมจะได้มันมาเนี่ยยาวนานมากเลยครับ เป็นท้ออ่ะคือบอกว่าซองใหม่มันมาตั้งเยอะแยะแล้วอ่ะผม ต้องทนมากลับมาเก็บเนี่ย เพื่อสิ่งนี้แหละครับ ใครจะคิดว่าผมจะมาถึงจุดนี้นะเนี่ย เก็บครบ72แบบแล้ว เย่ได้เหรียญมาครับ อันนี้ก็น่าจะ perfect แล้วมั้ง การ์ดธีมก็ ครบสักที มาโอเค อันนี้เราไปซื้อของได้แล้ว คือเป็นการเดินทางของผมที่ยาวนานมากเลยอะยาวนานจนท้ออะ อุ้ยอันนี้อีเวนต์ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ ไปดู emblem ก่อน นี่ครบสักที ผมนั่งเก็บอันเล็กๆเนี่ยและอันนี้ผมจะครบเมื่อไหร่เนี่ยไอ้สองตัวนี้เนี่ย น้องเสือกับน้องยุงเนี่ย ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะควรจะเก็บแบบไหนดีคือเดินหน้าไปเลย โดยข้ามตัวของ เสือไป หรือเราจะพยายามจะเก็บให้มันครบดีนะครับ คือมันเป็นอะไรที่ท้อมากเลยครับเพราะว่าผมอะรู้สึกว่าดวงผมไม่ดีเอาซะเลย จริงๆว่าดวงดีก็ได้นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ คือมันพูดมันเป็นอะไรที่ก้ำกึ่งระหว่างเขาว่าดวงดีกับดวงไม่ดีครับ Complete Deck Complete ใบนี้รอมากว่า2เดือนครับในสุดก็ครบแล้ว โอเค ที่ผมบอกว่ามันก้ำกึ่งระหว่างดวงดีกับดวงไม่ดีเพราะอ้าวนี่ขึ้นมาอีกเหรอ ได้อะไรวะ อ๋อเอ้าตัวนี้มันอ๋อเซตใหม่ อันนี้คืออันใหม่เนี่ย ที่ต้องไปเปิดนะครับเซตใหม่ที่เขาให้สะสมนั่นเองอ่ะเปิดเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยไปพูดถึงดวงดีดวงไม่ดีทีนึง ตรงนี้ผมกำลังศึกษาเทคนิคอยู่ครับว่า มันยังไงเนาะคือผมว่ารู้สึกว่าตอนที่เราเก็บอะครับไอ้สมมติตะกี้มันเป็นการ์ดใช่ไหม เวลามันมาตำแหน่งมันจะค่อยๆเลื่อนไปวนเป็นวงกลมไปครับมันจะไม่ได้แรนดอมขนาดนั้นอย่างตะกี้เราเห็นว่าการ์ดมันขยับไปตำแหน่งที่2ใช่ไหม ถ้าเรายังไม่ได้ใบนั้นนะครับมันน่าจะอยู่ตำแหน่งที่2เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูฮะอันนี้ครับตรงคนนี้นะ ผมจะเอาใบขวาใช่ไหมที่ผมยังไม่ได้ใช่ไหมครับถ้ามันเป็นไปจริงอะครับมันจะอยู่ตำแหน่งใบนี้ ตรงนี้ มันน่าจะวิ่งมา2ตำแหน่งเดี๋ยวมาดูกันว่าใช่ไหมนะครับ ไม่ใช่แปลว่าเลยแล้ว คือผมกำลังศึกษา pattern มันอยู่ว่า ตอนนี้ไอ้ตามหลักการของ Wonder Pick อะครับมันจะวิ่งตาม pattern อะไรบ้างแต่ตอนก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะ บางครั้งมันได้บางครั้งมันไม่ได้ครับมันยังไม่มีตายตัวขนาดนั้นนะอันนี้ผมอยากได้ใบซ้ายสุดใช่ไหม ตะเกีย มันวิ่งมา3ช่องใช่ไหมครับ ไอ้4ช่องแล้ว ถ้า4ช่องแล้วเนี่ยมันน่าจะอยู่ใบขวาล่างเดี๋ยวเราจะกดใบขวาล่างกันดูครับ ว่าได้ไหมครับ ไม่ได้3ช่องเหมือนเดิม ถ้าใช้ทฤษฎี3ช่องนี้ก็คงได้ไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเนี้ยผมกำลังแบบวิจัยอยู่ ว่ามันจะอยู่ช่องไหนนะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงการวิจัยอยู่พอดีว่าไอ้ตัว point Wonder Pick อะมันไม่เยอะไงผมก็เลยไม่สามารถที่จะแบบ สะสมได้มากนักนะครับ โอเคครับ ก็ ว่ากันต่อไปนะ ได้ emblem ใหม่ๆมาด้วยนะครับนี่สวยงามเอา A3 มาใส่แทนดีกว่าเดี๋ยวก่อนนะ โอเค ประมาณนี้ตะกี้ผมจะว่าจะดูการ์ดให้ดูใช่ไหมนี่เดี๋ยวเปิดการ์ดให้ดูครับ คือไอตัวการ์ดของ deck เนี้ย นี่ deck นี้ผมขาดเยอะเลยมาคือผมแบบพยายามไปทุ่มเก็บอันเซตนี้ก่อนเนี่ย ไอ deck เนี้ย ไอตัวที่ผมไม่ควรจะได้อะอย่างเงี้ย4ใบเนี่ย คือเยอะมากนะครับ ตัวไหนอีกตัวหนึ่งว่ะที่แบบเปิดมานี่3ใบอย่างเงี้ย คือมันไม่กระจายตัวครับ เนี่ย5ใบเนี่ย ถ้าเป็นได้ทองคำจริงผมรวยแล้วเนี่ย คือมันเหมือนกับการ์ดที่ผมได้มามันกระจุกอยู่กับใบเดิมๆมันไม่กระจายไปใบอื่นและไอ้ใบที่ผมอยากได้ลูคาริโอใบสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่มาสักทีมันไม่ได้ใบอื่นแทนครับ ทำให้ผมแบบไม่ครบสักทีไม่ครบสักทีนะอะไรเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย ผมมีจิลาติน่า6ใบ คือแบบผมควรจะไปเอาไปทำเป็น point ดีหรือผมจะไปทำอะไรดีเนี่ยผมมาคิดอยู่เนี่ยมันสามารถทำได้ถึงสุดเลยอะ น้อง6ใบนี้ผมก็เลยคิดอยู่เอาไงดีปล่อยไว้ก่อนนะครับ ไอ้นี่ก็เยอะนี่3ใบเนี่ย คือแทนที่จะกระจายตัวไปคนอื่นไม่ได้ครับ อ่ะคนนี้เซตนี้ก็ยังขาดเยอะครับเซตนี้ผมรู้สึกว่า ขาด13ใบเลย ทำใจอยู่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไม่คงไม่เปิดครับผมมาเปิดน้องยุงดีกว่าคือ เอาเซตใหม่เลยดีกว่าเพราะว่าเซตใหม่เนี่ยมันมีการ์ดที่น่าสนใจหลายใบแล้วผมก็ได้ใบ ดีมาด้วยใบนี้ด้วยนะครับก็ เดี๋ยวคงจะเน้นข้ามแล้วกันขออนุญาตข้าม Celestial Guardian แล้วกันเพราะว่า ไม่ไหวจริงเดี๋ยวไปหาวิธีการเทรดในอนาคตเอา นะครับ ก็เดี๋ยวจะมามุ่งมั่นกับ Extra Dimensional Crisis แล้ว คือชุดหลักที่มันมา2ซองอ่ะโอกาสเก็บครบยากมากครับ เป็นท้ออ่ะแบบเป็นท้อ ต้องหาเพื่อนเทรดด้วยอะไรเงี้ยเนาะเนี่ยอันเนี้ยมันก็ไอ้พวกนี้ก็ชุดเล็กๆไม่เป็นไรพอชุดใหญ่ทีไรมีปัญหาทุกทีเนี่ย ตอนนี้ก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไรก็ปล่อยไปก่อนนะครับ ยังหาโอกาสเก็บยากแต่ไอ้พวกเทรดใบพวก1ดาว2ดาวเนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสนะผมว่าเดี๋ยวมันก็หาได้นะครับแต่3ดาวเนี่ยเริ่มแล้ว เริ่มต้องหาเพื่อนคุยแล้วว่ามีไหมอะไรเงี้ยครับก็หลายๆคนเข้าใจได้นะหลายๆคนเขาเก็บอย่างละ2ก๊อปปี้กันหมดเพื่อให้เอาไปเผื่อจัด deck ได้อะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะทำแบบนั้นเหมือนกันนะแต่ว่า ผมอยากสะสมให้ครบมากกว่าผมก็เลยแบบ ไม่เป็นไร เราไม่เน้นการได้ ตัวของ อย่างละ2ก๊อปปี้เอาแค่มันมีก็พอแล้ว เนี่ยเอ้ยอันนี้ตัวนี้ไม่ได้ซื้อเดี๋ยวผมซื้อเลยดีกว่า138ใช่ไหมสนัฟเฟิลใช่ไหม กาลิลลี่เหรออ่ะเดี๋ยวผมไปซื้อเลยตัดปัญหา ผมว่าซื้อได้ครับ เฮ้ยมี point 50เองซื้อไม่ได้ ซื้อได้ตัวเดียวลิลลี่ซื้อไม่ได้สนัฟเฟิลอยู่ไหนวะ นี่ตัวนี้ ผมยังไม่เคยได้ตัวนี้เลยเนี่ย ซื้อมาเลยตัดปัญหาครับ จริงๆสายเติมตังค์อะดีนะ มันมี point มากกว่าผมอะอย่างน้อยๆอะเดือนหนึ่ง100กว่า point อะครับ เพราะว่าเขาจะได้เปิดซองฟรี1ซองทุกๆวันไง ก็มีโอกาสได้ครบเร็วกว่าผมครับ ส่วนอีกตัวนึงก็คือลิลลี่155ใช่ไหม เดี๋ยวผมไปหา trade เอาก็ได้155มันต้องใช้ตั้ง70 point เนี่ย ก็ต้องเปิดตั้ง14ซอง อ๋อไม่ถึง ถ้าตามนี้ขาด55ใช่ไหม55ก็11ซองก็พอได้ครับ แต่ว่าผมอาจจะเปิดเฉลี่ยเกลี่ยๆกันไปแล้วกัน ระหว่าง Extra กับ Celestial หรือไม่ก็อาจจะเปิดแบบ Full Up ไปเลยของตัว10ซองรวดกับ Celestial หรือ Extra อะไรเงี้ย แล้วไปเก็บรายวันแยกเอานะ เพราะว่ามันไม่น่าจะไหวในส่วนของการสะสมตรงนี้ นะครับ กิจกรรมที่ผมยังเล่นไม่ครบเลยนะ แล้วตรงนี้ครับ จริงๆมันได้ซองด้วยนะ ผมก็นั่งไล่เก็บอยู่คือสมัยก่อนขี้เกียจเล่นไง ไอ้พวก First Time อะครับ First Time Battle อะที่มันได้ตัวของอันนี้มา7อันเอ้ยกดผิด เนี่ย Pack Hourglass นะครับ ได้มาเนี่ย ก็คุ้มค่าอยู่ครับ คือเราก็จะได้มาทีละ7 7 7ถ้าเกิดเราเล่นไล่สู้ให้ครบก็จะได้ ตอนนี้ผมกำลังจะมาเริ่มไล่สู้แล้ว เพราะว่าผมมีตัวเทพแล้วไง คือ deck ผมเริ่มสมบูรณ์ ไหนๆก็ไหนแล้วพูดถึง deck ดีกว่า ตอนนี้ผมจัด deck แบบนี้อยู่ครับ มีทั้งหมด8 deck ก็คือตามสีเนาะ ลูคาริโอเนี่ยก็เป็น deck สนุกนะครับ ผมเพิ่งเอาตัวของไลแคล็อกซ์นะครับผมเข้ามาใน deck น้องเพราะน้องตีแรงมาก ถ้าใช้น้องตัวนี้ครับ แล้วบวกพลัง buff จากลูคาริโอนะ ถ้ากับน้องตัวนี้ตี170คือ Pokemon ตอนนี้ทุกตัวแทบจะตายหมดเลยครับ เรียกว่าการันตีตีตายแน่ๆแต่ต้องเสียเวลาช้า3 turn นั้นก็ ไม่ใช่3 turn สิ turn เดียว turn เดียวเนี่ยเสียเวลา1ก็คือเก็บ3ปุ๊บจะเสีย1ออกกันถือว่าเก่งมากๆผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้เอามาพลิกเกมคือถ้าโดนตีแล้วไม่ตายผมตีกลับไปมันยังไงมันตี100ถ้าบวกลูคาริโอ40ก็140ผมก็รู้สึกว่า deck นี้เป็น deck ที่สมดุลของผมดีนะครับพวกอุปกรณ์เสริมก็ติดตั้งตามแต่สะดวกนะนี่ไม่มีปัญหา ส่วน deck น้ำเนี่ยครับเป็น deck ที่ผมอะภูมิใจมากคือมีแค่6ใบ แล้วผมใช้ตัว Rare Candy ครับคือไม่ใช้ร่าง2แล้วเกะกะ <laughs> นะถ้าเอา deck เนี้ยผมสามารถเล่นได้แค่2ตัวเท่านั้นนะเพราะว่าผมมี Rare Candy แค่2ใบ ผมไม่สามารถแปลงตัวละครพวกนี้เป็นร่าง3ได้ทุกตัวในตาเดียวเท่ากับว่าถ้าตัวที่2ผมแพ้คือจบเลย แต่กลยุทธ์ของผมคือ ผมจะใช้ตัวของคาเมกครับยิง140 damage โดยที่มี ตัวของเกนินจานะครับผมกับน้อง พี่มารีน่านะครับ combo คู่กัน เพราะตัวนี้มัน heal 30 จาก each Pokemon น้ำมันทำให้เราอะเล่นสบายมากเลยครับ คือตัว damage มันอาจจะไม่แรงแต่ผมสามารถวิ่งสลับได้ คือสมมติเอาเกนินจาไปตีตี 80 ใช่ไหม20 60 เสร็จปุ๊บ ไอตัวนี้ heal ด้านหลัง ถ้าตัวเกนินจาไม่ตายในการฮิตเดียวครับ ก็สลับเกนินจาไปข้างหลัง และไอตัวนี้มันก็ขึ้นไป heal อีก ถ้าเราจะได้ heal 60 ทุกตา แล้วผมก็ใส่พวก อุปกรณ์ heal มาประมาณหนึ่งนะฮะ มีน้องคนนี้มา heal ด้วยนะครับ ก็ทำให้เรา heal ได้เยอะขึ้น ถ้าเกิดว่าเราทำ combo ได้ดีแล้วตี damage ได้ดีเนี่ย มันจะเป็น deck สมบูรณ์เพราะว่า deck เนี้ยไม่มีตัวระดับ 4 เพชรเลย 4 diamond เลยครับ มันทำเงื่อนไขได้ง่าย มันเป็น deck สำหรับไว้เล่นเงื่อนไขนะครับ deck ไฟฟ้าไม่มีอะไรมากครับ ผมก็เอาปิกาจูมาใส่นั่นแหละ แล้วก็เน้นตัวของThunder นะครับแซปดอสกับตัวของ Electivire นะครับผม Electivire เนี่ยก็คือเป็นร่างต่อของเอเรบูเนาะนะครับหรือ Electabuzz นะครับผม ก็ มัน damage แรงดีนะมัน damage มี Energy เสริมเป็น damage 120 นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ เพราะว่า ตอน boost Energy เสริมเนี่ยมันมีสายไฟอยู่ ถ้าเกิดเราแพ้เนี่ยมันจะได้ดึงสายไฟไปเติมได้ด้วยอะไรด้วยก็ช่วย boost Energy พอสมควรนะครับ แต่ถามว่าเก่งไหม ผมว่าปานกลางแล้วกัน ยังหาที่มันดีกว่านี้ไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่า speed แหละ เพราะว่าปิกาจูเนี่ยมันสามารถใส่ 2G ตี 90 ได้ มันก็ถือว่าเร็ว ถือว่าเร็วมากครับ แล้วก็อึดประมาณหนึ่งไม่ได้อึดขนาดนั้น แต่ก็เก่งนะครับ ส่วน deck นี้เนี่ยผมใช้ Rare Candy แล้วมี Pokemon แค่ 2 ตัว นะครับ ใช้ตัวของ Fire boost พลังให้นะเป็นหลัก แล้วตัวในตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวปิดเกม คือใช้ ลิซาดอนนะครับผมหรือชาริซาร์นะครับ EX เนี่ย ตัวนี้คือถ้ามีตัวแรกลงมาเองนะ หยิบ3 Energy ไฟได้เลยนะ คือมาถึงปุ๊บ มาถึงตาแรกอะลงมา1 จี้ปุ๊บ บวกอีก 3 เป็น 4 ตาหน้าตีได้เลย 150 โหดมากครับ ส่วนตัวนี้ ก็เก่งครับ 2 ตาเหมือนกันครับ ตี 140 แล้วต้อง discard ออกเพราะฉะนั้นเก่งคนละแบบเพราะผมไม่สนใจเลยว่าจะถึงตานั้นอะเมื่อไหร่ ผมเอา Fire ลงก่อนแล้ว ส่ง Energy ให้นิดหน่อยแล้ว boost เลยครับ ใช้ Rare Candy เหมือนกันแต่มี Pokemon หลักแค่ 2 ตัวที่ต้องใช้ จริงๆตามสมบูรณ์มันต้องมี Rare Candy แล้วใช้แค่นี้พอแล้ว ส่วน Darkness อันนี้สนุกครับ Darkness เนี่ยมันมีกลยุทธ์อยู่ 2 แบบ คือผมใช้ตัวแมงป่องเนาะ อันนี้ผมใช้แล้วสนุกมาก เพราะว่ามันตีแล้วลุ้นดิ มันโยน4เหรียญนะครับ ตีเหรียญละ40นะ แล้วก็ใช้ Darkrai นะครับผม Darkrai เนี่ยติด Energy เมื่อไหร่ยิง 20 ครับ แล้วตัวเองยิง 80 ถือว่า boost พลังสะสมได้เรื่อยๆนะ จริงๆคล้ายๆตัวของเกนินจาแหละ แต่ว่ามันเก่งกว่าในมุมของการ damage ครั้งเดียวแรงกว่า แล้วก็ตัวนี้ตัวป่วน ตัวป่วนเนี่ยถ้าเล่นดีๆครับไร้เทียมทานเหมือนกันนะ เพราะว่ามันบอกว่า ถ้าเรา flip coin แล้วได้หัวเนี่ยศัตรูจะต้อง discard energy ออก 1 อัน ถ้าว่าเราทอยได้ดีๆทุกตาเนี่ยมันก็ทำให้เขาสะสม energy ไม่ได้ครับ และตีแรงใช้ได้ด้วย ส่วนตัวนี้เอาไว้ตีปิดเด็กๆครับ เพราะว่ามันบอกว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามมี damage ตี 70 ก็ 3 ตัวอึดทั้งคู่เลยนะครับ เป็น 3 ตีความมืดนะครับ ส่วนตัวนี้ basic พื้นฐานครับ ก็สาย Rare Candy เหมือนกันนะครับ เอามาเติมเพราะว่าร่าง2ไม่ต้องใส่แล้ว เรียกว่ากระโดดข้ามไปเลยนะ แล้วก็ น้องตัวของเมลสคาราดานะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็เก่งมากคือ damage 60 เป็นมาตรฐาน แต่ถ้าเจอ EX ตี 130 ไม่ต้องอะไรมาก 2G ตี 130 ครับ เก่งเท่าตัวไฟเลย ผมก็เลยกล่าวว่าเอามาพิฆาตตัวพวก EX ถ้าเล่นปกติก็จะเล่นเซเลบี้ combo นะครับ กับตัวของเซอร์เพเลียนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นคู่กัน อันนี้ผมติดแถมมาด้วยว่าเผื่อวิ่งเผื่อหรือเผื่อขาด ไอ้ตัวนี้มันตี 40 เลยอะคือตีแรงมากคาตาน่าเนี่ยไม่มีร่างต่อก็ไม่เป็นไรครับ ตี 40 ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ ตัวเปิดนะครับ ผมเรียกตัวเปิดแล้วกัน ตัวเปิดบุกเร็วนะ ส่วน Dark ส่วนไม่ใช่ Dark Psychic เนี่ย พลังจิตนะครับ จิรีน่าครับ สุดยอดตัวละครตอนนี้ นะแข็งแกร่งมาก ไม่รู้จะ buff ไม่รู้จะมีการปรับ balance หรือเปล่านะ เพราะว่ามันก็เก่งแหละ แต่มันถามว่าเก่งไร้เทียมทานมันก็ไม่ แต่ผมเล่นกับ bot ซะง่ายดี เพราะว่าน้องเก็บจี้ไว ยังไงตาที่3ผมได้ตี130แน่ๆนอน ผมรู้สึกว่ามันเร็วมากครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไว้สำหรับกรณีเจอไม่คาดฝันก็ใช้ตัวนี้ได้ ยื้อเกมได้ ตี70หลับ วัดใจแล้วกันว่าตื่นไหมนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเมทัลเมทัลเนี่ยไม่สมบูรณ์นะ ผมยังรู้สึกว่ามันยังพัฒนาต่อกว่านี้ได้ แต่ผมยังรู้สึกยังหา concept ไม่เจอคือ ผมยังใช้ตัวของเดียลก้านะครับพวกช่วย boost energy นะครับ ไปแปะให้เพื่อน เพื่อให้น้องตัวนี้ครับ เข้าร่างสมบูรณ์โดยเร็วแล้วเข้าฟาด 80บวก80 ให้ได้ น้องตี 80 ก็จริง แต่ว่าถ้า flip coin ได้หัวเนี่ยตี 160 ซึ่งผมว่ามันแรงมาก ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ส่วนตัวนี้สายเร็วครับ ไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรเยอะ ผมก็เลยเซตไว้อย่างนี้ แต่จริงๆแล้วควรจะเซต น้องคอนอ่ะ2ชุดนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เท่านี้ก่อน นะ เพราะผมมีตัวเดียวไม่ใช่หรอก <laughs> นะก็ deck ผมประมาณนี้ครับสำหรับใครที่สนใจนะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับ ผมก็เล่นเพลินๆดี อันนี้ที่พูดไม่ใช่นะ คือพูดยื้อเวลาจะเปิดซอง เหลืออีก4นาทีนะครับ ก็ ผมว่ามันได้ feeling หลาย ๆ อย่างในการเล่นดี แล้วก็ deck หลาย ๆ deck เนี่ยเริ่มมีแนวทางตัวเอง ใครที่ชอบจัด deck ก็สนุกสนานกับมันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวของแกลเลอรี่นะอันนึงที่ผมอ่ะต้องบอกขออภัยเพื่อน ๆ เลยคือ บางทีผมอ่ะขี้เกียจเข้าไปดูตรงเนี้ย เนี่ย display board ป่ะ ไหนวะนี่ banner ป่ะ อันนี้มีคนกดไลค์640ครับ คือมันจะมี อ๋อ ผมทำจิลาติน่า6ใบได้แล้วนี่หว่า ทำซะเลยสิ5แล้วนี่เนาะ อันนี้เอา6เลย6เลย เพิ่มไปอีกใบไปเลยล่ะ ไหน ใครเขาจะมีจิราติน่ากัน6ใบถามจริง อ้าว เนี่ย เยอะแยะไปหมด <laughs> เนาะ จิราติน่าล้วนนะครับ6ใบ เทพจัด นะส่วนนี้เป็นพวก rare card ที่ผมสะสมมาก็สวยๆงามๆครับ ยังมีตัวที่เราจะมาทดแทนทีหลังอยู่แต่ก็เน้นงานสวยก่อนนะอันนี้ก็เท่ดีนะครับ ส่วนนี้มิวกับมิว มิวกับมิวทูนะครับ ทั้งคนละ3แบบครบเลยสวยงามดี นะ จริงๆมีเซเลบี้ใส่ได้ด้วยเหมือนกันนะเซเลบี้ก็ครบ3แบบเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไร อ่ะ คราวนี้ผมต้องหา ตรงไหนว่าลืมทุกทีเลย เดี๋ยวนะ เวลาไปดูของเพื่อนเนี่ย ชอบลืมว่าเข้าตรงไหน อันนี้ป่ะ ใช่ บางทีมันลืมเข้าไปกดไลค์ให้เพื่อนอ่ะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับว่าแบบเอ๊ะ บางทีเขาถามว่ากดไลค์แล้วไม่เห็นกดไลค์กลับเลยอะไรเงี้ยบางที ชอบลืมจุดที่เข้าไปหาครับ บางคนก็มีการ์ด rare สวยๆเยอะเลยนะแต่เราไม่ได้มันมาเนาะเสียดายเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ดวงไม่ค่อยดีแล้ว สมัยก่อนดวงยังดีอยู่ครับ เดี๋ยวรอ boost ดวงอีกทีหนึ่งครับ ก็เราก็เล่น Pokemon กันมาร่วมน่าจะเกือบครึ่งปีแล้วมั้ง ผมโอเคนะก็เล่นเพลินๆได้ครับแต่ถ้าเกิดเราไปคาดหวังว่าทำไมเกมมัน นู่นนั่นนี่แล้วก็ของฟรีเนาะอย่าไปคิดมาก เราสายฟรีครับเราก็ เอาเท่าที่เรารู้สึกว่ามีความสุขครับ เหลือนาทีสุดท้ายมารอกันดีกว่า ผมไปเปลี่ยน emblem เล่นดีกว่า emblem นี่ผมก็สะสมข้างล่างมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย บางอันก็ยังไม่ได้นะไอเนี่ยพวกเนี้ยแบบ100 item card อย่างเงี้ย Dragon type True นะครับแล้วก็ ชนะ100ครั้งเนี่ยยังไม่ถึงเลยเกือบแล้วเกือบได้100ครั้งแล้ว
ชาร์จเต็มแล้ว สถ
โอเคครับเต็มแล้วนะ1ซองมาเปิดกันดีกว่า เฮ้ย เนี่ยมันมีซองกลับหลังอยู่อันหนึ่งครับ ผมยังเชื่อมั่น ในซองหันหลังกลับอยู่ว่ามันจะเป็นของดีนะแต่ว่า อ่ะไม่เป็นไรฮะลุยกันเลยดีกว่า สาม ซ้ำหมดเลย <laughs> level up แล้วมั้งเนี่ย ไม่ up จริงๆใครไปเล่นสายบูเนี่ย ตีกับเพื่อนทุกวันนะครับมันก็ level up เร็วเหมือนกันนะ เขามาได้ point เรื่อยๆทุกวันครับ ผมก็ยังขายโอ้ขายเยอะแฮะตอนแรกนึกว่าอีกนิดเดียวไอ้อีกจะ up แล้วต้องขาดเกือบประมาณ70ใช่ไหม70 point ก็ตีประมาณ5ครั้งนะก็พักใหญ่ๆเหมือนกัน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้เนาะ มีอะไรแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับผมก็ยังหาแนวทาง Wonder Pick ต่อไปนะครับถ้าวันไหนที่ผมเข้าใจแล้วมันได้ 100% เมื่อไหร่นะ perfect เลยนะครับแต่ไม่น่าจะมีวันนั้น <laughs> นะครับต้องเรียนรู้อีกนานนะแล้วก็มันเป็นมันคงไม่ random มากขนาดนั้นหรอกผมคิดว่านะ โอเคก็สำหรับคลิปหน้านะผมจะรีวิวอะไรนะก็คอยติดตามชมได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย